เลี้ยวขวาในอีก สองร้อย เมตร ระดับแบตเตอรี่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ พอร์ตการลงทุนของคุณมีสัดส่วนหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่เสียงที่คุณกำลังได้ยินในขณะนี้ ดิฉันคือ เอ ไอ
ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดการลงทุนไปพร้อมกันกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลก เทรนด์ธุรกิจแห่งโอกาสที่มาพร้อมพลังการเติบโตที่เหนือกว่า กองทุนเปิด TMB Eastspring Global Innovation ที่นำพาโอกาสแห่งโลกอนาคตมาให้คุณก่อนใคร สร้างความแตกต่างด้วยการลงทุนผ่านกองทุนหลัก Nikko เอ เอ็ม เอ อาร์ เค Disruptive Innovation Class A ยู เอส ดี เลือกลงทุนในหุ้นกลุ่ม ห้า นวัตกรรมหลักที่เป็นคำตอบของโลกอนาคต Energy Storage รองรับรถยนต์ไฟฟ้าและโดรนที่จะเข้ามาทดแทนยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมัน DNA Sequencing ตรวจจับความเสี่ยงโรคร้ายและโรคทางพันธุกรรมตั้งแต่ระยะเริ่มต้น เพื่อทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ที่เพิ่มความสามารถให้กับคอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ทำความเข้าใจและแก้ไขปัญหา Robotics เทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตและช่วยลดต้นทุนแรงงาน Fintech และ Blockchain เพิ่มความสะดวกในการทำธุรกรรมทางการเงินง่ายขึ้นและมีต้นทุนต่ำลง กองทุนเปิด TMB Eastspring Global Innovation คือคำตอบของการลงทุนแห่งทศวรรษกับการลงทุนระยะยาว ที่เลือกเป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโต โดดเด่น และมีความได้เปรียบในการแข่งขัน ด้วยขั้นตอนการลงทุนที่น่าเชื่อถือ และกลยุทธ์สำหรับการกระจายการลงทุน เพราะนี่คือการลงทุนแห่งอนาคต Future of the Winner พลังเติบโตทางเทคโนโลยีเพื่อสร้างความต่างพร้อมโอกาสที่เหนือกว่า ทีมงานวิเคราะห์มีประสบการณ์ตรงจากธุรกิจเฉพาะด้าน พร้อมรับกระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เหมาะสำหรับสร้างพอร์ตเพื่อกระจายการลงทุน มองเพื่อให้เข้าใจเทรนด์ใหญ่ มองไปข้างหน้าว่าสิ่งนี้จะพาเราไปถึงจุดไหน กับผู้ชนะที่มีความหนักแน่นชัดเจนในนวัตกรรมเปลี่ยนโลก กองทุนเปิด TMB Eastspring Global Innovation การลงทุนที่พร้อมที่สุดสำหรับนวัตกรรมแห่งอนาคต